โอเค หลังจากที่เรา
ทำสถิติใหม่
ทำสถิติโลกใหม่เลยกว่า
กินเน็ตบุ๊ก
วันนี้เราก็มาอีกร้านหนึ่งหวังว่าประสบการณ์จากครั้งที่แล้วจะไม่ซ้ำรอยนะทุกคนแต่ที่นี่มันมีอยู่2หลุมนี่มาดูอธิบายกติกาก็ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะ
มันก็เหมือนกันทั้งที่แหละกติกา
ใช่แต่ที่นี่ก็คือวงน้ำเงินก็จะเป็นหมวกไฟกระพริบหมอนผ้าห่มแล้วก็สีแดงเนี่ยมีหมวกแฟนตาซีแต่เมื่อกี้ทางร้านบอกว่าหมวกแฟนตาซีเนี่ยหมดแล้วก็จะให้เป็นหมวกดูที่มีไฟทั้งคู่เลยทุกคนทุกคนอยากได้ไหมล่ะพี่เช้าทำไมยังไม่แจกสักที
อ้าวรอพี่วาฬเนี่ยเมื่อไหร่จะไลฟ์สดเนี่ยฮะ
เดี๋ยวไลฟ์สดกันมาทุกคน คราวนี้เราได้เรียนรู้จากคลิปพี่ชาร์ปละเราจะไม่พลาดอีกต่อไป อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นไหม วันนี้ดูตั้งใจกว่าปกติ
เออตั้งใจเกินไปเปล่าพี่วาฬไม่ใช่ละ
ทำไมเราต้องกันแทกเลยวะ
เฮ้ยอุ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 ้ย
พี่วาฬก็มีกลยุทธ์อยู่ตอนนี้
ไหนไหนไหน
กลยุทธ์ของพี่วาฬคือเราจะคีบ
เราจะคีบ
ลูกปิงปองให้มันลงวงกลมสีแดงกับน้ำเงินนี่คือกลยุทธ์ของพี่วาฬ
อุ้ยอุ้ย ไหลออกทำไม ตอนปล่อยลูกปิงปองทำไมตู้มันสั่นๆนะพี่ เออเนี่ยทำไมตู้มันสั่นๆนะ
พี่วาฬกะว่าไม่เกิน200น่าจะได้หมวกละ
โอ้ แต่ผมกล่าวไว้น่าจะ2,000นะ
แต่ ลักษณะการที่มันนิ่งกว่านะ นี่ไง
อืม
ทำไมเราต้อง
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
โอ้ย อืมอะไรวะ
อุ้ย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 
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นวะ
เฮ้ยรู้สึกว่าจะแฮนด์จะขยับนะเดี๋ยวพี่วาฬไปจำใครมาเนี่ยพี่วานนะพี่วาน ไป
คือตัวหมวกเนี่ยมันมีราคาแพงนะทุกคนบางทีเราก็ต้องลุ้นเอา พี่ชาร์ป
ครับ
คิดว่าเท่าไหร่
ผมว่าพี่วาฬน่าทำสถิติใหม่ของร้าน CATCH ME อีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ตั้งใจจริงๆนะ
เอา เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ
เห็นไหมเห็นไหม
ไปแล้วพี่วาฬโอ้โห
เฮ้ยมันเป็นสูตรอะไรวะทำไมถึงเบิ้ลได้2ครั้ง
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเริ่มจับอะไรบางอย่างได้ครับ
พี่วาฬ
อะไร
จำใครมาวะฉันเล่นแบบนี้เนี่ยฮะ นิสัยไม่ดีเลย
เห็นไหม เรากด1ครั้งแต่เราเบิ้ลได้2ครั้ง ต้องขอบคุณนะ
ไหนไหน เอ้ย
ตีเลย
โอ้โห ลงมาโอ้โหลงไปด้วย
ไง สูตรนี้เป็นไงได้ผลไหม
โอ้โหสุดยอดเลยพี่วาฬ
นี่แหละความผิดพลาดนี่แหละจากครั้งที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นแรงกลับดันให้เราเก่งขึ้น
สุดยอดว่ะ
สูตรนี้ได้ไหม
ได้
ทำไมมันเบิ้ลสองครั้งอะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
ทุกคนดูคลิปแล้วรีบมาถล่มนะเพราะเจ้าของร้านก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้
แล้วก็น่าจะเห็นพร้อมกับน้องๆนี่แหละหลังจากคลิปนี้ไปก็รีบมาเลยพอดูคลิปเสร็จมาเลยนะทุกคนพี่วาฬจริงๆหลานไม่ให้ มีหมอนผ้าห่มกับหมอนหน้าเอาหมอนไหมหรือจะเอาหมวกดุกดิก
อันนี้พี่วาฬเล่นพี่วาฬตัดสินใจ
เอาหมวกไหม หมอนเราก็อยากได้หมวกเราก็อยากได้เอางี้แล้วกันพี่วาฬเอาหมอนเดี๋ยวพี่ชาร์ปเอาหมวกแล้วกันเดี๋ยวไปดูคลิปพี่ชาร์ปแล้วกันอันนี้หมอนนะครับโอเคครับนี่
เอาเล่นอีกดิ
ครับเดี๋ยวพี่ชาร์ปเทคนิคห้ามเลียนแบบนะคุณต้องมีเทคนิคของคุณนะ ตอนนี้ผมไม่ให้คุณเลียนแบบแล้วคุณไปหาเทคนิคเอาแล้วกันว่าคุณจะทำยังไงตอนนี้พี่วาฬก็ได้หมอนละส่วนตัวอื่นเอาตู้นี้แล้วกันนะพี่ชาร์ปมึงคิด เอาง่ายๆเอาง่ายๆอันนี้คือตัวง่ายๆเนาะ basic ส่วนมากร้านตุ๊กตาเนี่ยถ้าเป็นแนวๆอย่างเงี้ยเขาจะใส่กี่ตัวพี่จ๊าบ
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณ 5-6 ตัว
เอา5 หรือ 6 ตัวเห็นไหม
ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งยาก
คุยจนหมดรอบก็ยัง
ก็ยังไม่มีตัวเล่น
เพมเพิร์ดถ้าจะเพมเพิร์ดนี่ดิ
อุ้ยให้มันเป็นท่าแพมเพิร์สอ่ะ
อยากมาตัวเนี้ย
ยาก
2-1 คว่ำครับ 2-1 คว่ำเขาบอกแล้ว
พี่เขาบอกแล้วครับว่า 2-1 คว่ำ
ไปจัดไป
มา
เราก็จะเอาข้างเหมือนเดิม
เนี่ย เข้านะครับแต่อาจจะหลุด
หลุดแปะ คุยเข้าไป คุยเข้าไป ยัง
นี่นะครับคว่ำแล้วครับทุกคน
ลองดู
อันนี้ต้องคิวแล้วนะ อุ้ย ผมได้ยินข่าวมาว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แพ้ท่าแพมเพิร์สมากจริงปะ
จริงครับ
จริงเหรอ
จริง
นี่เป็นท่าเตรียมเด็กเลยนะที่เด็กชอบคีบเลยนะ
ใช่
แล้วพี่วาฬคิดว่าทุกคนน่ะก็ต้องคีบท่าแพมเพิร์สเป็นน่าจะเป็นท่าแรกๆของการคีบตุ๊กตาเลยนะ
ใช่
แต่พี่ชาร์ปครับคีบได้ทุกท่าครับยกเว้นท่า
แพมเพิร์สครับ
บ้าบอไหมทุกคนลองดู
2-1 เป๊ะเหลี่ยมแคบแพมเพิร์สไม่ได้
เป๊ะ แพมเพิร์สไม่ขึ้นครับ
อย่างเช่นที่
อย่างเช่นคีบตุ๊กตาชิงแชมป์ประเทศไทยอะครับ <laughs> ตกรอบแรกครับได้ตัวเดียว
สมควรไหมล่ะ
สวัสดีครับลูกว่าไงครับลูกโอ้มาแล้วลูกดูคลิปพี่วาฬบ่อยไหมลูกดูบ่อยไหม ไม่บ่อย
ไม่บ่อย
แต่รู้จักเรานะทำไมคุณดูตั้งใจมากเลย หลุดครับเพราะว่า
หลุดครับกดเร็วไป
กดเร็วอ่ะ หลุดครับ เฮ้ยมาว่ะ
2-1
เฮ้ย2-1เข้าแต่ว่าเป็นหงายนะ
2-1 เอียงข้างนิดนึงเห็นไหมผมถนัดเหลี่ยมนี้ 2-1 มี
มันมีด้วยเหรอวะ ที่แบบว่าร้านเขาตั้งอย่างหนึ่งคุณไปคีบเอาออกอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ก็เหมือนเมื่อกี้ไง
ให้ดูประมาณนี้ก่อนละกัน
ประมาณนี้
โอเคทุกคนก็อันนี้พี่ช้าก็ใหม่ละตุ๊กตาตัวใหญ่ที่เนี่ยไม่ซ้ำเลยเนาะพี่ช้าเนาะ
ไม่ซ้ำเลย
คือแบบเมื่อกี้ก็โพนี่เนาะตอนที่เรามาก็เป็นคุกกี้รันใช่ไหม ตอนนี้เป็นอะไรอีก เป็นคูมะอีกละพี่วาฬว่านะ ตัวนี้ออกอีก ตัวหน้าก็ไม่ซ้ำอีกอ่ะ ก็คือว่าตู้ใหญ่ที่เนี่ยเล่นก็ไม่น่าเบื่อนะพี่ช้างนะ เพราะว่ามันมีตุ๊กตาแบบใหม่ๆมาให้คีบไม่ให้เราเบื่อเลยอ่ะทุกคน
มีอะไรใหม่ๆเรื่อยๆ แต่ตอนเนี้ยร้อน
ร้อนใช่ไหม ก็พี่วาฬเห็นพี่จ๊าบคีบมาได้สักพักนึงละ แล้วก็ <laughs> เห็นร้อนก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูไงว่าสาระสำคัญคือพี่วาฬอยากให้รู้ว่าตุ๊กตาของร้านนี้ไม่ซ้ำแบบลงมาแบบละตัวละตัวละตัวให้เราหน้าคีบตลอดเวลา
ทำไม
โอเคนี่คือ
โอเคไปไกลกว่าเดิมโอเค
<laughs> เพิด
นี่จบ
จบอะไร
ไปจบเฮไปกลับ
วันนี้ก็ถือว่าสนุกเนาะแล้วก็การเดินทางเนี่ยเดี๋ยวพี่วาฬเนี่ยจะทิ้งลิงก์ของร้าน CATCH ME ให้นะครับทุกคนว่าเดินทางมายังไง วันนี้เราก็เจอน้องๆด้วยน้องๆดูพี่มาด้วยเหรอ
น้องๆ FC
อ๋อดูที่ไหนลูก YouTube ใช่ไหมโอ้ดูบ่อยไหม โอ้บ่อยเราไปที่ไหนเราก็จะเจอน้องๆเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องเล่นเกมอีกไหม เดี๋ยวมีตุ๊กตาให้ตัวหนึ่งมี5คนเดี๋ยวแบ่งกันดีกว่าตอนนี้ก่อนที่เราจะปิดคลิปเนี่ยฝากช่องกันก่อนอ่ะพี่จ๊าบ
ฝากช่องช้าบีบีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วย
โอเค โอเคแล้วก็พี่วาฬนะครับก็ไม่ต้องฝากช่องหรอกเพราะว่าคุณดูช่องผมอยู่แล้ว
<laughs>
โอเคงั้นก็วันนี้ก็ไปก่อนนะทุกคนทุกคนไปสวัสดีครับ นี่ครับโอเคทุกคนก็น้องเขามี5คน1 2 3 4 5แต่ว่าพี่มีให้ตัวเดียวนะเดี๋ยวมาทำกิจกรรมกันก็คือว่าเราจะโอนน้อยออกกันแต่ว่าพี่วาฬกับพี่จานเล่นด้วยนะเราสามารถเอาของเขากลับได้เหมือนกันมาเอายังใครจะเป็นคนได้นะตัวนี้นะครับ โอ้น้อยเอา
โอ้ยโอ้ย
มา
อ้าว
สองคนนี้นะ
อ้าว
ขอให้ฉุกกันถ้าคุณชนะเขาคุณก็ได้ถ้าคุณแพ้เขาก็เอากลับคืนนะ
เอายิงทุก
เอาเขาสามารถ
โอ้ โห ภูมิใจมากภูมิใจ เขาใส่เข้าไปไหม
เอามันเป็นเกมเราชนะเราก็ต้องได้อยู่แล้ว
อ๋อโอเค ยิ้มกลับบ้าน
ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากัน
โอ้โห สุดยอดเลยอะ